เพื่อนพนักงานทุกท่านครับ ท่ามกลางสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนาในประเทศไทยแล้วก็ทั่วโลก เพื่อนๆคงเห็นนะครับว่ามันทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งภาครัฐเนี่ยก็ได้เพิ่มมาตรการออกมาอย่างต่อเนื่อง ก่อนอื่นผมขอขอบพระคุณพนักงานทุกๆท่านนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาพวกเราได้ร่วมแรงร่วมใจกัน ฝ่าฟันอุปสรรค เราเห็นคลื่นลูกค้าที่เข้ามาในร้านของเรา เพื่อจะเลือกซื้อหาสิ่งของที่จำเป็นในชีวิตประจำวัน เพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะสามารถอยู่บ้าน ผมว่าสถานการณ์แบบนี้เนี่ยเป็นเครื่องพิสูจน์ครับว่าเราสามารถทำงานเป็นทีมได้ดีขนาดไหนครับ เรามีกองหลังครับก็คือพนักงานในส่วนของสำนักงานใหญ่ ที่พยายามอย่างยิ่งครับที่จะให้การสนับสนุนนะครับให้การช่วยเหลือเพื่อให้พนักงานในร้านของเราเนี่ยสามารถปฏิบัติหน้าที่เนี่ยได้อย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกันครับเราก็มีกองกลาง ซึ่งก็คือศูนย์กระจายสินค้าทั่วประเทศของเรา ที่พร้อมที่จะผลักดันสินค้าออกไปรองรับปริมาณลูกค้าและความต้องการของลูกค้าที่เพิ่มขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับ และที่สำคัญอย่างยิ่งครับก็คือกองหน้าก็คือพนักงานของเราที่อยู่ในร้านสาขาต่างๆทั่วประเทศ ผมเห็นพนักงานของเราทำงานพยายามอย่างยิ่ง ที่จะเติมสินค้ากลับเข้าไปในชั้นวางอย่างเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อให้บริการลูกค้าอย่างดีที่สุดครับ ผมแล้วก็ เอส แอล ที ทุกๆท่านนะครับ ขอขอบพระคุณพวกเราอย่างจากใจจริงครับ แต่สิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นครับ ก็คือสุขภาพอนามัยของทุกๆคนครับ อย่างที่ทราบกันนะครับว่าสำหรับพนักงานในส่วนของกองหน้าของเรา บริษัทได้จัดหาหน้ากากผ้าเพื่อให้พวกเราใช้งาน จัดหาเจลแอลกอฮอล์สำหรับให้พวกเราเนี่ยทำความสะอาดมือและเครื่องมือในการทำงานต่างๆ และอยากจะแนะนำครับว่าเพื่อนพนักงานทุกคนควรจะปฏิบัติตามคำแนะนำของกระทรวงสาธารณสุข นอกจากนั้นพนักงานส่วนหน้าซึ่งมีโอกาสสัมผัสกับลูกค้าโดยตรง เราได้ทำประกันส่วนเพิ่มเพื่อคุ้มครองสุขภาพของท่านในช่วงที่มีการระบาดของไวรัสโควิด สิบเก้า ด้วยครับสำหรับในพนักงานที่ทำงานในกองหลังนะครับ ก็คือพนักงานส่วนสำนักงานใหญ่นะครับ เราเริ่มทำงานจากที่บ้านนะครับ ผ่านเทคโนโลยีซึ่งผมเชื่อว่าการทำงานแบบนี้เนี่ยยังคงทำให้พวกเราสามารถที่จะสนับสนุนกองกลางและก็กองหน้าของเรา รวมถึงบริการของลูกค้าเนี่ยได้เป็นอย่างดีเช่นเดิมครับ ทางทีมผู้บริหารเนี่ยมีการประชุมร่วมกันอย่างใกล้ชิดทุกๆวันครับ เพื่อประเมินสถานการณ์ แต่อย่างที่ทราบครับ สถานการณ์ยากที่จะคาดเดาครับว่าจะเปลี่ยนแปลงไปในทางใด เพราะฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้เพื่อนพนักงานของเราติดตามสถานการณ์จากบริษัทอย่างใกล้ชิด สิ่งหนึ่งที่แน่นอนครับ ไม่ว่าสถานการณ์จะเปลี่ยนไปอย่างไร ความมุ่งมั่นของเราก็คือการบริการลูกค้าให้ดีที่สุด และดูแลสุขภาพพลานามัยของพนักงานของเราอย่างดีที่สุดครับ ไม่ว่าวิกฤตที่ผ่านมากี่ครั้งนะครับ น้ำท่วมหรือว่าวิกฤตในระดับท้องถิ่นที่เกิดขึ้น Tesco Lotus เราได้พิสูจน์มาเสมอครับว่าเราสามารถฟันฝ่าอุปสรรคไปด้วยกันด้วยทีมงานที่แข็งแกร่ง เรายังคงบริการลูกค้าของเราเนี่ยอย่างดีที่สุดเท่าที่ทำได้ในขณะเดียวกันเราสนับสนุนชุมชนครับที่พวกเราทำการอยู่และพวกเราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันครับ ขอบคุณครับ